สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่องอะไรไม่รู้ครับ สวัสดีทุกคน ตอนนี้ live stream สด ตอนนี้ live stream สด โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้หาเลย live stream สด ฮะ อยากดูแอดมินเหรอครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ อีกคนนึงก็อยากได้แอดมิน อีกคนนึงก็อยากได้แอดมิน สวัสดีครับ โอเค อันนี้ live stream สดไม่ฟังใครนะ ผม live stream สดอยู่ ผม live stream สดอยู่ live stream สดอยู่ เฮ้ย ตื้นจริงเลย เฮ้ย เดี๋ยว มานะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ใน map City Thailand ของทุกคนที่คุณไม่เบื่อ นะครับ
อยากเป็นเด็กที่ต้องทำอย่างไรตกหลุมรักต้องทำยังไงหัวใจของผมเดียวโยนไปให้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงปุ๊บ จับจับจับ
ผมจีบพี่ได้เลยใช่ไหมอยากเป็นเด็กพี่ต้องทำอย่างไร
ปุ๊บจับ จับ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 ไม่รับไม่รับแล้วกันนะ ปุ๊บปุ๊บอ่ะจับ
ตกหลุมรักต้องทำ
เฮ้ยไม่ทันว่ะ
หัวใจของผมเดียวโยนไปให้ผมจีบพี่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ โอเคโอเค แฟนเก่าเหรอ
พี่ก็คงไม่คิดว่าผมน่ารักอดีตผมก็ชอบ
เฮ้ยแฟนเก่าเหรอ
ก็ไม่รู้อดีตก็ผมมันหน้าติดเป็นคงไม่ชอบอดีตแต่หน้าแบบผมจะรัก ไม่รู้ ว่าผมไม่รู้ประวัติหรือว่าผมเป็นมาแต่ถ้าผมยิงอย่างนี้แล้วก็จะไม่มีหายไปจากตา บอกมันเลยนะผม กัน ถ้าเป็นน้องแฟนจะเรียกพี่ว่าโอเนซ่าอยาก ดูจ้าไม่อยากเป็นหลอกและโทรให้แต่ที่อยากได้จริงๆก็คือสถานะ
พีช พีช
ใจผมแค่ได้หวังเป็นจริงก็ผมได้เป็นโออิชิโตะถ้าหากได้เป็นจริงๆแล้วก็ผมจะขอบคุณอาริกาโตะจะพาพี่ไปลองกินมิโซะแล้วต่อกันด้วยร้านโออิชิถ้าเกิดว่าพี่ชอบคนตลกมาเต้นกันไหมโอนิกิริพี่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ผมรู้สึกว่าโคตรจ้าบที่ผมให้ไป
พี ชพีช ยา พีช อะไร
อยากไปน้ำที่รักไม่รักไม่รู้
ว่า
รู้ว่าผมมันจับสั้นง่ายๆที่อยากจะบอก
เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยวอยู่ไหน พีท อะไร สวัสดีครับ เดี๋ยวอยู่ไหน อยู่วัดอ่ะอยู่วัดเนี่ยหรอ อยู่วัดไหนทำอย่างไร โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม live stream สด ที่ YouTube นะ โอเคตอนนี้อยู่วัดอยู่วัดอยู่วัด ทำไร ทำไร อยู่ สวัสดีครับ ทำไร <laughs> นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวผมขอตัดต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดต่อเลยนะครับ